สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มา มื้อนี้รัตตี้สิพาเฮ็ดหยัง รัตตี้สิพาเฮ็ดน้ำพริกปลาทูนะจ๊ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ได้ผักมาหลายซะเหลือเกิน ผักของเราดูสิจ๊ะ ผักกินกับน้ำพริกปลาทู หรือว่าป่นปลาทูนะจ๊ะเนาะ รัตตี้สิเฮ็ดป่นปลาทูนะจ๊ะ เบิ่งผักดิเปียง เห็นแต่ผักก็เป็นตาแซ่บแล้วนะจ๊ะเนาะ ผักต้องคู่กับน้ำพริกเยอะๆ ไปเลยจ้า รัตตี้จะพาทำป่นปลาทู วัตถุดิบก็น้ำพริกปลาทูนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียม พริก เขียวแดง สวยงาม สีสัน หอมนะจ๊ะ รัตตี้ก็สิเอาไปคั่ว พริกหอมกระเทียมไปคั่วนำกัน ปลาทูรัตตี้ก็จะทอดนะจ๊ะ ตามไปดูกันเลยจ้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็จะทอดปลาทูไปด้วย คั่วหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาตำน้ำพริกปลาทูกันเลยจ้า นี่จ้า พริกหอมกระเทียม ที่เราคั่วเสร็จแล้ว ปลาทูก็ทอดเสร็จแล้ว ใส่ครกตำพริกหอมกระเทียมก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยแกะเนื้อปลาทูใส่เนาะ ไปกันเลยจ้า ไปตำน้ำพริกปลาทูกัน ตำตำตำนะจ๊ะ ตำให้ละเอียด แล้วค่อยใส่เนื้อปลาทูนะจ๊ะ พริกละเอียดแล้วเราก็จะตำปลาทูให้ละเอียด ตำปลาทูละเอียดเสร็จเราก็จะปรุงเครื่องด้วยชูรส น้ำปลา แล้วก็ปลาร้า ขาดไม่ได้นะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง โอเคจ้า ใส่ชูรส น้ำปลา ปลาร้านิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ อย่างละนิดละหน่อย ปลาทูเขานัวอยู่แล้ว แล้วก็ตำตำอีกทีหนึ่งจ้า น้ำพริกปลาทูของเราก็จะอร่อย ตักเสิร์ฟ จัดจานจัดผักนะจ๊ะ เดี๋ยวจะจัดจานจัดผักจ้า ไม่เป็นการเสียเวลา นึ่งข้าวเหนียวไปนำจ้า ต่อไปก็จะเป็นการลวกผักนะจ๊ะ รัตตี้ก็สิลวกเป็นบางชนิดนะจ๊ะ ข่าอ่อน ผักกูด เป็นบางอย่าง รัตตี้จะไม่ลวกหมดทุกอย่างนะจ๊ะ ขออนุญาตลวกผักต่อนะจ๊ะ น้ำพริกปลาทู ผักลวกผักสดของเรา ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า น่ากินไหมจ๊ะทุกคนจ้ะ มีทุกผักมีคู่แนวเด้อจ้ะเด้อ น้ำพริกปลาทู ผักเยอะๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ทุกคนจ๋า ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊งติ๊งให้รัตตี้ด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอคลิปนี้ บายบาย ไปแล้วจ้า น่ากินไหมเอ่ย น้ำพริกปลาทูวันนี้ ง่ายๆ แต่อร่อยนะจ๊ะ บาย